ครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องเกิลวิชพัฒน์นะครับผมก็คือช่องของผมนั่นเองวันนี้ผมจะมา เอ่อรีวิวตัวละครใหม่ที่เข้ามาเมื่อวานนะครับ เป็นตัวแรกเศษโคล่านะครับ ก็ เดี๋ยวใครที่เข้าไปแบบ ไม่รู้ว่าร้านตู้แลกโคล่าอยู่ที่ไหนอ่ะ ตามผมมา เห็นแถบข้างล่างนี้ไหมครับ หาคำว่าที่แลกของครับผมกดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาให้สุดครับ อันนี้เป็นโคล่าครับ ก็คือกดเข้าไปตรงที่เขียนว่าโคล่านี่เลยนะครับ มันจะชัดเจน และอันนี้จะมีประจำวันกับปกติให้คุณเลือกมาที่ปกติครับ นี่ก็จะเจอนะครับผม ตัวแรกโคล่าก็จะมี เอส ทหารเรือผมเคยรีวิวไปแล้ว คอโกไดเคยรีวิวไปแล้ว นามิเคยไปแล้ว เอ่อเจ้ามันชื่ออะไรวะโซงเอคิงรีวิวไปแล้วครับ แล้วก็ Mr.Two ตัวใหม่ครับผม ตอนนี้เราก็ อยู่กันในรหัสที่ผมไม่ได้เล่นมาเป็นปีนะครับ คือผมแทบไม่ได้เล่นเลยนะครับผม คือแบบตั้งแต่เริ่มปีนี้มาตั้งแต่เริ่มปีใหม่มาเนี่ย ผมเล่นประมาณสี่ครั้งเองนะ ไม่เคยได้ไม่ค่อยได้เล่นเลย สรุปแม่ง เมื่อวานนี้กูได้ Bon Clay มาเฉยเลย คือแบบแม่งมีเศษไงทุกคน มีเศษโคล่าเยอะ เนี่ยครับ แล้วผมก็ไปยัดเศษทองอีกห้าร้อยกว่าๆก็เป็นเวลเก้าสิบนะครับผม ตอนแรกมีเวลแปดสิบนะ ยัดเศษทองอีกสี่ร้อยเป็นเก้าสิบนะครับผม ประมาณนี้เลยนะสำหรับตัวละคร Bon Clay หรือ Mr.Two ตัวเนี้ยไม่ได้ปัญญาอ่อนเหมือน Mr.Two ตัวแรกนะครับ เป็นตัวละครที่เก่งกว่า Mr.Two ตัวแรกมากๆนะครับผม คือหนึ่งเลยนะ มันเป็นสายวิ่งไง แล้วก็วิ่งเร็วนะครับผม แล้วความโกงของมันนะครับ ก็คือเวลาที่มันโจมตีใส่ศัตรูอะไม่ว่าจะตีปกติหรือว่าใช้ skill อะแม่งดูดเลือดด้วย มันจะเลือดเด้ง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 เลย แต่ยิ่งมา skill เนี้ยครับ ที่มันหมุนเป็นลูกข่างอะแม่งชาร์จนานสัสๆและโดนทุกครั้ง มันก็เลือดเด้งเลือดเด้งทุกครั้งครับทำให้ศัตรูหลับด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวดู พุ่งชนสร้างความเสียหายให้ศัตรูที่อยู่ในระยะกลางอีกทั้งระหว่างกดปุ่มสกิน skill ค้างไว้ จะสร้างความเสียหายต่อเนื่องใส่ศัตรูที่อยู่ระยะในขอบเขตที่กำหนด อีกทั้งยังมีโอกาสมอบสถานะสลบให้ศัตรูที่ได้รับความเสียหาย เมื่อปล่อยปุ่ม skill หรือเมื่อเวลาผ่านไปตามที่กำหนดจะสร้างการโจมตี จะสร้างการโจมตีสร้างความเสียหายและซัดศัตรูให้ปลิว ระหว่างที่กดปุ่ม skill ค้างไว้ สามารถเคลื่อนที่ได้แบบกดค้างแล้วก็ วิ่งไปข้างหน้าข้างหลังซ้ายขวาได้เลยนะครับผม หลังจาก skill ทำงานจะได้รับ ผลไม่เสียการทรงตัวในระยะเวลาที่กำหนดนะครับผมประมาณนี้เลย นี่ก็ประมาณนี้เลยครับ ส่วนอันเนี้ย ดีต่อสายวิ่งมากๆ คือมันเป็น skill ที่ไกลสัสๆครับผมใช้คำนี้ได้เลยมันมันไกลมาก ลูกเตะสกัดกั้นนาเฟเต้เนี่ยนะฮะและนี่ความทรงจำผัดหวนแห่งฤดูร้อนนะครับผม และดูความโกงของมันคุณสมบัติ ถูกแสดงบน minimap ของศัตรูในฐานะทีมศัตรูไม่มีผล หลังเริ่ม battle หนึ่งร้อยห้าสิบ วินาที เมื่อพลังชีวิตมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์คือแบบ ถ้าเรา คือแบบ ใน minimap อะคิดคิดออกไหม minimap เนี่ย minimap เราจะโชว์ในทีมศัตรูว่าเราเป็นทีมศัตรู สมมติว่าศัตรูเป็นทีมสีฟ้า แต่เราเป็นทีมสีส้ม ใน minimap ของเราจะเป็นจุดสีฟ้าเหมือนศัตรูเว้ย มันจะอารมณ์คล้ายๆกับเคียวชิโร่อะทุกคนประมาณนั้นเลยนะ ก็คือมันมี มันมีผลปีศาจผลปลอมตัวครับ มันสามารถแปลงเป็นใครก็ได้นะอันนี้ ทุกคนในทีมตัวเองจะความเร็วเพิ่ม สามสิบ วินาที สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบ วินาที ไม่แสดงผลซ้ำเมื่อโดนศัตรู เค โอ นี้ ความเร็วในการชิงสมบัติเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อพลังชีวิตมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม ส่วนอันนี้ความเร็วในการชิงสมบัติเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์จะ reset เมื่อโดน เค โอ เมื่อใช้ skill สอง ฟื้นฟูพลังชีวิต สามเปอร์เซ็นต์และย่นเวลา cooldown ของ skill สอง ห้าเปอร์เซ็นต์โอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อโจมตีศัตรู ก็คือแบบ เอ่อ มันจะฟื้นฟูพลังชีวิตด้วย แล้วก็ย่นเวลา cooldown skill สอง ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยเมื่อโจมตีใส่ศัตรูครับ ฟื้นฟูพลังชีวิต สิบห้าเปอร์เซ็นต์และย่นเวลา cooldown skill หนึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อชิงสมบัติได้เนี่ยคือแบบโอ้โหโคตรดี หายมึนงงเมื่อพลังชีวิตมากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือถ้าเลือดเต็มอ่ะมันจะไม่มึนงงเว้ย ไอ้เชี่ยแม่งเก่งสัสๆแต่เสียอย่างเดียวมันเป็นสายวิ่งสีน้ำเงิน ซึ่งโอ้โหถ้ามันเอาเป็นวิ่งแดงนะโรเจอร์โอเด้งมีมีร้องเหมือนกันนะ โอ้โหเสียดายมันเป็นสีน้ำเงินไงมันแพ้ทางตัว อี เอ็กซ์ ช่วงนี้ครับผม เสียดายถ้าเป็นสีแดงนี่แจ่มเลยนะครับ ซึ่ง Bon K ตัวแรกมันเป็นหมัดแดงหมัดหมัดเขียวไง Bon K ร่างแรกอะมันเป็นหมัดเขียว โอเค เหรียญของผมใส่เป็นเซตเด็กนะครับผมเป็น โซโลเด็กกับลูฟี่เด็กครับผม เป็นเหรียญหกดาวนะ อัตราการเกิด critical เพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์เพิ่มป้องกัน สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์พลังโจมตีเพิ่มขึ้น หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็พลังชีวิต สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับผม เป็นเหรียญโซโรไวเด็ก เหรียญลูฟี่ก็เพิ่มพลังชีวิต แปดเปอร์เซ็นต์นะครับผม อัตราการเกิด critical สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์พลังป้องกัน หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็โจมตี สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะเน้น เอ่อ เน้น เลือดกับเอ่อโจมตีครับ บวกเลือดไปทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นะครับ เอ่อบวกโจมตีไปทั้งหมด สองร้อยสี่สิบสาม บวก เอ่อป้องกันไปทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ก็บวก critical ไป หนึ่งจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเค ก็ตอนนี้ผมอัพถึง boost สิบเอ็ดแล้วนะ ก็คือเกิน boost หนึ่งมาช่องหนึ่ง เดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าผมมี Bon Clay ร่างแรกหรือเปล่า เผื่อใครเป็นผู้เล่นใหม่แล้วยังไม่เคยเห็น Bon Clay ร่างแรกไง เอ่อ Bon Clay ร่างแรกมีหรือเปล่า ไม่เผื่อเป็นผู้เล่นใหม่แล้วหลงเข้ามาดูช่องผมแล้วไม่เคยเห็นไง เดี๋ยวหาว่าผมโม้ อ่ายังไม่มีนะครับ อ่าเดี๋ยวดูตัวที่ยังไม่โดนปลดล็อก เอ่ออยู่ไหนวะ เอ้า ทำไมหาไม่เจอวะทุกคน เย็ดเคกูปลดล็อกไปแล้วยังวะเนี่ย หาก่อนนะ เฮ้ยสัตว์ <laughs> ทำไมหาไม่เจอ Mister Two Mister Two อาเจอละ เนี่ยครับผมเป็น Mister Two ร่างแรกนะครับผม เป็นหมัดเขียวนะ โอเค แต่ว่ามันกากสุดๆเลยนะครับผม เนี่ย อันเนี้ยก็โอ้โหก็ช้านะครับ แต่อันเนี้ยก็ก็โดนยากเหมือนกันนะครับ แล้วดูท่าวิ่งมันดิ วิ่งช้าเฉื่อยมากครับ แต่บอกเลยครับตัวนี้ตอนที่เข้ามาใหม่ๆนะ เป็นโอ้โหเรียกว่า meta เลยได้ไหมมีแต่คนเล่นน่ะ มีแต่คนอยากได้ตอนเกมใหม่ๆ เกมเปิดใหม่ๆ มันเข้าใหม่ๆอ่ะ มีแต่คนเล่นนะครับผม คือเล่นกันเต็มเซิร์ฟไปหมดนะเกมไอตัวเนี้ย คือตอนเกมเปิดใหม่ๆนะ ไอตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่ทุกคนใช้ไต่ rank เว้ย และคือแม่งเล่นกันเต็มไปหมดเลยผมโอ้โห แต่ว่าพอมี Mister Two ร่างร่างนี้มาก็เออ ก็โหดกว่าเยอะเลยนะ คือพัฒนาขึ้นมาเยอะเลย โอเคนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย อยู่ใน rank A นะครับ ซึ่งไม่ได้เล่นรหัสนี้มานานมากเลย rank ตกนะครับผม แล้วขอโทษบอกก่อนนะขอโทษ Mister Two ร่างนี้เตะธรรมดา ถ้าจะโยกเยกเหมือนตุ๊ดนิดนึง แต่ว่าไม่ปัญญาอ่อนนะครับ ผมขอโทษนะ ไม่ปัญญาอ่อนนะครับ เกือบเตะดูดเลือดด้วยนะ เลือดเด้งเลือดเด้งเลือดเด้งนะ โอเคได้ด่านชาบอนดี้ครับผม เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปยึดธงข้างบน คลิปนี้นี่นานสักหน่อยแต่ว่าสาระล้วนๆครับผม ทนดูสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ทีมเรามีโกดีโรเจอร์ครับ ทีมเขามีซันนี่คูมัน มีเอ่อลูฟี่ร่างใหม่นะครับ ขออภัยเสียงรบกวน เงียบ โอเคครับ One Piece Burning Wheel ผมได้โพสต์ถามไปแล้วว่าทำไงต่อ แต่ว่าไม่มีใครตอบเลย คือผมอยากเล่นมาก เงียบ มันชอบมากวนคลิปผมไอ้นกตัวเนี้ย โอเค มา โอ้โห ทีมเขาเก้าหมื่นสามครับผม ทีมเราเป็นหลักแสนนะ โอ้ยนี่ไม่มี boost ไม่ได้อัพ boost เลยใช่ไหม เอาไปดูมันโกรธด้วย มา วิ่งมา วิ่งวิ่งวิ่งตุ๊ดวิ่งตุ๊ดวิ่งวิ่ง โอ้โห ดูท่าไอ้ท่าโคตรตุ๊ดเลยสัส มันยกแขนเก่งสัสสัส เฮ้ย เงียบ โอเคครับผม เดี๋ยวเรายึดธงก่อน นี่ ยึดธงแล้วเลือดเด้งด้วยเห็นไหมเดี๋ยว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 รู้สึกเหมือนโดนโจมตี อ๋อ ตายเหี่ยวเขาสาดใส่เรา ว้าว ตีไม่เข้าครับผมพี่น้องประชาชน เดี๋ยว เดี๋ยวดูนะ นี่แน่ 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 โอ้ย ลูกข่างกระเทย โอ้ มัน มันชอบหลุดครับผม มันชอบวืดนะ ถามว่าทำไมผมไปไกล ทีบ โอ้โห มันไม่โดนครับผม ผมเล่นไม่ค่อยเก่ง ผมเพิ่งลองเล่นตาสองตาเมื่อวานเนี้ย โอเค เดี๋ยวเอาเลือดก่อน โอเคครับ เอาตายเหี่ยวนายยืนอยู่นอกธงอยู่นายไม่โอ้โหหล่นลงไปเลย เอาใหม่เอาใหม่ เพราะว่าวันนี้ไงผมยังไม่เล่นเลยผมเล่นไม่เป็นด้วย Bon Clay ร่างเนี้ย แต่ว่าคุณสมบัติมันเก่งจริงๆครับทุกคน เฮ้ย โอ้ โอ้ เผลอเหยียบฟองสบู่ขึ้นไป โอ้ sorry sorry เบอร์ วันนี้เพิ่งเล่นตาแรกเบอร์เบอร์หน่อย โอเคแม่อะไรขอโทษครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันกระตุกแบบนี้ เอ้าเขาหนีเหรอเขาหนีเหรอ เดี๋ยว พี่รู้ว่าเจ้าจะทำอะไร นี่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  กดชาร์จครับ ดูดเลือดก่อน ดูดเลือดก่อน นี่หลบหลบสลบไป สลบไป มันจะกระตุกนิดนึงครับ เน็ตไม่ค่อยดี เนี่ยครับผม โอ้โห ชาร์จโคตรนาน อ้าวเนี่ย ถีบกระเด็นออกไปครับผม เห็นไหมมันชาร์จนานแค่ไหนครับ Bon Clay ร่างนี้ เดี๋ยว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 อ๋อจรวดมาหาแล้วครับ พี่หนีก่อน พี่หนีก่อน ถีบกระเทย เห็นไหมมันไปไกลแค่ไหน เห็นไหมว่า skill มันไกลแค่ไหน เอาทำไมซันจิซันจิกระตุกอ่ะซันจิทำไมไปอยู่ตรงนั้นซันจิ บึบบึบ โอเค ตรงนั้นเขาไปยืนบู๊อยู่ตรงนั้นนะครับ ผมไม่ค่อยอยากเข้าไปเสี่ยงเท่าไหร่นะครับ โอเค โอ้เดี๋ยวผมขึ้นไปเฝ้าข้างบนก่อนทุกคน มันมีคนมาว่ะ มันมีคนมาว่ะ ตาแรกถือว่าซ้อมๆครับ ลูกเตะชาร์จกระเทย มาซาโบคุง ถึงนายจะ perfect dodge แต่นายก็ยังโดนอยู่ดีซาโบคุง เห็นไหมดูดเลือด เลือดเต็มหลอดอีกแล้วอะครับ พี่น้องประชาชนทีบกระเด็นออกไป โอเค ถือว่าไม่โดนซาโบคุงเขาหลบได้ โอเค เราล้มอยู่ทีมบูธเราทำงานแล้ว ซาโบคุง นี่ตาย โอ้โห โคตรแรงโหโดนจรวดยางยืดครับผม ทำอะไรพี่ไม่ได้เลยครับ ไอ้น้อง ขอเลือดหน่อย ขอเลือดหน่อย หลบก่อน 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 ขอเลือดหน่อย ขอเลือดหน่อย ขอเลือดหน่อยน้องชายโอ้โอ้โอ้ตายแน่ ลูกเตะกระเทยนี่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  อ้ายโดนต่อยกระเด็นแต่ระหว่างที่ชาร์จอยู่โดนลูฟี่ริโอต่อยก็กระเด็นเหมือนกันนะ โอเค good job ชนะนะครับผมโอเค เอ็ม วี พี แตกเข้าไปที่ เจ้าโรเจอร์นะครับผมโอเคตาแรกถือว่าสมๆครับกระตุกนิดนึงขออภัยนะครับผม คลิปผมอ่ะเป็นคลิปปลอดคำหยาบเว้ยคือจะไม่มีคำหยาบเลยนะครับผมคลิปผม เหรอวะ ไปดูอีกตาหนึ่งกันเลย จะเล่นให้ดูสักสามตานะครับก็เหลืออีกสองตานะ ผมชื่อนิวขอบคุณครับสวัสดีครับนิวอะไรวะนิวนี่มันแปลว่าข่าวใช่ไหม นิวของพี่ที่ข่าวหรือแปลว่าใหม่ครับพี่ หรือชื่อนิวอย่างเดียวไม่รู้ช่างเขา ตอนนี้ One Piece Fighting Path ผมจะเอ่อประสบความสำเร็จแล้วเกือบจะประสบความสำเร็จแล้วคือ อีกประมาณห้า quest ผมก็จะได้เอ่อซันจิ เอส เอส แล้วนะโอ้โหผมเหนื่อยกับ quest นี้มากมันเหลืออีกสามอาทิตย์เต็มๆถึงจะหมดนะครับอีกยี่สิบเอ็ดวันนะ โอ้โหแม่งมีตัวตัดเลือดอย่างไอ้นี่ด้วย เนี่ย พวกตัวดูดพวกตัวดูดเลือดเนี่ยมันจะกลัวฟี่รอเว้ยคือฟี่รออะ Radio Knife อะ มันจะมันจะตัดเลือด คือแบบ มันจะไม่สามารถฮิวเลือดได้สี่สิบห้านาทีครับถ้าใครโดน skill นั้นเข้าไปโอ้โหคือแม่งโอ้โหน่ากลัวมาก ซึ่งเราต้องไม่บู๊กับเขาดีกว่าเราไม่บู๊กับเขามั่วดีกว่า นอกจากว่าเขาจะใช้ Radio Knife จบแล้วเราถึงค่อยไปบู๊กับเขาดีกว่า พวกเขาอันตรายเนี่ยฟี่รอเนี่ย เฮ้ยมิคาสะเหรอชื่อมิคาสะเหรอ ทีมผมมีรอวิ่งมีรุจิเสือมีหนวดขาวใหม่หนวดขาวใหม่ตัวบางสัสๆครับผม ไม่รู้ทำไมคนชอบเล่นกันน่าจะเล่นกราฟดีกว่านะ ใช่กราฟเล่นดีกว่านะครับผม เห็นไหมตัวตัดเลือดมันขึ้นมาแล้วไอตัวตัดเลือดมันขึ้นมาแล้วหลบก่อนหลบก่อนนี่หลบอ้าว อ้ายกูโดนกูโดนลุมกูโดนลุม หนีก่อนไอตัวตัดเลือดมันขึ้นมาแล้ว เอาแล้วกูโอเคกูแดบหลบมาก่อนโอเคตรงนี้เป็นจรวดยางยืดมาใช่ไหมมาเลยลูฟี่คุง นี่นี่ อู้ทำไมเตะไม่เข้าเลยวะเตะเข้าห้าสิบกว่าเองแต่ไม่เป็นไร เอาเลือดเอาเลือดดีกว่าเอาเลือดก่อนเอาเลือดก่อน ดูดเลือดก่อนดูดเลือดก่อนอ่ะเตะกระเด็นไปเนี่ยผมเตะเขาไม่เข้าเลยทำไมวะโดนชิงหัวใจอีก ทั้งทั้งที่เราเป็นคนไม่มีหัวใจแท้ๆโอ้ยเอ้ามัน warp อ่ะ ทำไมมัน warp วะ กระตุกว่ะทุกคนกระตุกมากเลยตอนเนี้ยโอ้โดนอีกแล้ว อะไรวะผมวิ่งหนีมาแล้วนะ เอ้าเนี่ย เฮ้ย มันบั๊กปะเนี่ย เอ้า ทุกคนเห็นว่าผมวิ่งไปไกลนะทำไมไอรอมันดูดผมมาได้อะ เฮ้ยโปรปะเนี่ย โปรหรือเน็ตกูแหลกวะ กูก็ปิด Wi-Fi เล่นอยู่นะ ไม่ที่ผมปิดเนี่ยคือผมมี Wi-Fi เล่นของผมอยู่และห้องห้องถ่ายคลิปเนี่ยเน็ตกากสัสๆนะครับผม ผมก็เลยต้องใช้ Wi-Fi ตัวเองเล่นแต่มันก็ไม่น่ากระตุกนี่ผมก็ไปเล่น Wi-Fi ตัวเองที่อื่นนะ มันก็ไม่กระตุกแล้วนี่ใครเนี่ยโอ้ยสัตว์กระตุกสัสๆตอนนี้ กูชาร์จรอเลยแม่งโดนอยู่แล้วแม่งหลับเนี่ยแม่งหลับ แม่งหลับ หลับไปหลับไป มันเป็นไอ้นี่ของ Bon Clay มานะครับเราต้องระวังอย่าขึ้นฟองสบู่เท่านั้นเอง เดี๋ยวเราหลบก่อนไอ้สัตว์โอ้เกือบโดนผม เออวิ่งกระโดดไปถีบมันต้องแบบนี้ว่ะ หลบโอ้ยจรวดเข้าหมื่นสามโคตรแรง เดี๋ยวหนวดขาวทีมใครหนวดขาวทีมกูนี่ว่ะโอเคโหตอนนี้มันนำผมอยู่สามต่อสองแต้มนะครับ ซึ่งหน้าที่สายวิ่งคือไปเก็บธง เดี๋ยวเราไปเก็บธงนั้นก่อนไม่รู้ว่าตัวที่วิ่งขึ้นไปตรงนั้นจะไอ้นี่หรือเปล่า โอ้อินุอาราชิว่ะ อินุอาราชิมาว่ะเดี๋ยวกูขึ้นฟองสบู่ก่อนเดี๋ยวโดนอินุอาราชิช็อต น่าจะแพ้แน่เลยครับตานี้ อีกสามสิบแปดวิ โย ว่าไงหนวดขาวหนวดขาวหนวดขาวตายโอเคหนวดขาวตายโอ้แฮนค็อกแฮนค็อก โบอาแฮนค็อกอีกยี่สิบเจ็ดวิโอเคยึดทันโอ้ตรงนี้ตรงนี้มีคนยึดอยู่ใครวะทัฟก้าไม่สิ อินุอาราชิเออเกือบตายเอาเข้าไปขอหน่อยขอหน่อยโอเคเราได้แล้ว โอ้ อินุอาราชิตีแรงมากๆครับผมผมผมว่าจะรีวิวอยู่แต่ว่ายังไม่ได้รีวิวเลย แต่ว่าตีแรงมากนะครับ นี่ใครเนี่ยโอ้ปู่กราฟเหรอขอเลื่อนหน่อยขอเลื่อนหน่อยปู่กราฟ เรียบร้อยชนะไปครับด้วยคะแนน สามพันเก้าร้อย นะครับ คือที่ผมไม่อยากบูมั่วก็คือเน็ตผมแหลก เน็ตผมกระตุกอย่างแรกเลยประเด็นก็คือเน็ตผมกระตุกเว้ยคือถ้าไม่กระตุกกูใส่หมดแล้วอะ แต่นี่ก็คือมันกระตุกแล้วเดี๋ยวแบบ กระตุกแล้วแม่งแบบโดนโดนดึงไปฆ่าไงแบบโดนทาฟาก้ารอตัวเนี้ยแม่งวิ่งไปตั้งไกลจะสุดขอบโลกแล้วมันดึงผมไปตีได้อะโอ้โหแม่ง และช่วงนี้มันกิจกรรมมันดีมากๆเลยเพราะว่าวันนี้เมื่อวานนี้บิ๊กมัมเข้าแล้ว ไอ้กล่องประจำวันเนี่ยถ้าเราเคลียร์กล่องประจำวันได้นะก็จะได้สิบเศษทองทุกวันเว้ยคือแบบ โคตรดีครับอาทิตย์หนึ่งอ่ะมึงได้ไปเจ็ดสิบเศษอ่ะห้าสิบเศษอ่ะเออ โคตรดีอ่ะ แล้วกล่องเนี้ยอย่างที่รู้ๆกันมันไม่ใช่กล่องเคลียร์ยากก็คือเล่นให้ เล่นให้แต้มมันถึงไอ้นี่ที่มันต้องการอะ แบบ rank A เนี่ยมันต้องการ แปดพัน แต้ม สมมติว่าใครเก่งๆหน่อยนะ จัดไปครั้งละ แปดพันสามร้อย แม่งก็เคลียร์ได้แล้วได้สิบเศษ แต่ถ้าเกิด rank S ลบขึ้นไปเนี่ยเขาต้องการหมื่นแต้มก็คือเราต้องเล่น เอาแต้มแบบเมื่อกี้ได้ สามพันเก้าร้อย แล้วก็ไปเล่นบวกบวกบวกให้มันได้ถึงหมื่นก็คือเราเคลียร์ได้เลยอะคือแบบเราได้เศษทองไปเลยฟรีๆสิบเศษ แต่ต้องแลกกับการเล่นให้ได้แต้มสูงเท่านั้น แล้วการเอาแต้มอะง่าย คือแบบโอ้โหแม่งดีมากๆครับคือแบบตอนเนี้ยใครกำลังคิดจะทำ boost สามนะ ช่วงเนี้ยแม่งดีมาก และตอนเนี้ยวันแรกเมื่อวานเนี้ยคือเขาแจกห้าสิบเพชรด้วย login วันแรกเมื่อวานเนี้ยแจกห้าสิบเพชรผมไปเปิดบิ๊กมัมได้มาบิ๊กได้บิ๊กมัมมาตัวหนึ่ง step แรกนะครับสำหรับ ไอ ดี เลลี่นะ ซึ่งผมมีบิ๊กมัมเวลร้อย boost สองแล้ว เคยรีวิวแล้ว แต่ว่าไม่รู้จะทำคลิปบิ๊กมัมอีกเมื่อไหร่นะครับผม แล้วก็ login อีกวันที่สองถึงวันที่ห้าได้เศษทองอีกวันละสิบนะครับผมแม่งดีมากอะ ดีมากๆเลยอะ ทำไมเล่นแต่ชาบอนดี้วะไม่มีด่านอื่นให้กูเล่นเลยเหรอ เอาบาราติเอก็ได้นี่วะทำไมไม่เอาอะ เฮ้ยกลัวโดนขโมยหัวใจว่ะเพื่อนๆ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวซันจิสกายวอล์กนี่ว่ะ โอ้โอ้โอ้โดนชาร์จโดนช็อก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 ดูท่าดูท่าโดนช็อกโอ้โห โอ้โหทีมเราแข็งแกร่งมาก ส้นตีนกระเทยโอ้ยไม่โดนไม่โดน ถ้ากูไม่กระตุกนะแหม มันไส้ อ้าวกระตุกจริงๆด้วยดูมันเอามันเอาธงไปด้วย อะไรครับพี่ชายโอ้ยโดนโดนโลคุโอกันรอบกัดว่ะรอบกัดเหรอรอบกัดเหรอเป็นหมารอบกัดเหรอพี่ แล้วโอ้เกมนี้มันกวนตีนอย่างหนึ่งคือมันไม่ปล่อยเนื้อมาใกล้ๆกูคือแม่งปล่อยเนื้อไปทำไมทีมตรงข้ามอ่ะ ศัตรูมันก็ไม่ได้กูก็ไม่ได้ มันปล่อยไปทำไมตรงนั้น โอ้แล้วทั้งเกมมันมีเนื้ออยู่แค่สองก้อนนะทุกคนคิดดู เนื้อสองก้อนแล้วก็มีน้ำวิ่งเร็วแล้วก็เป็นเออบุฟเฟ่โอ้โหคือเนี่ยผมจำได้หมดแล้วอ่าอ่าเตะเตะโอเคแต่ Bon Clay ตอนนั้นตายโอเคนี่เราโดนอะไรเราโดนอูรุตเหรอ ขอเลือดหน่อยอูรุตคุงอ้อยโดนโดนโดนเคาน์เตอร์โดนเคาน์เตอร์โดนเคาน์เตอร์อ่าไม่เป็นไรขอเลือดหน่อยรุจิรุจิขอเลือดหน่อยโอเค โอเคเพื่อนจัดการให้แล้วโอเคตอนนี้ เห็นไหมมันเป็นน้ำวิ่งเร็วแล้วเนี่ย ปัดโธเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองดูว่าจะไปถึงรอไหม เกือบถึงครับผม แต่ว่าไม่โดนเอ้ารอกระโดดลงไปแล้ว เป็นนักล่าไงกระโดดตามลงไปล่าด้วยขอเลือดหน่อยรอ ขอเลือดหน่อยรอขอเลือดหน่อย เดี๋ยวเรากะจังหวะก่อนเขาจะใช้เคาน์เตอร์ช็อคหรือเปล่า โอเคโอ้ โทษทีสโมเกอร์ทีมตรงข้ามผมนึกว่าสโมเกอร์ทีมเราไม่ใช่สโมเกอร์ทีมศัตรูโอ้ผมก็หนีเพื่อนมาเลย โทษโทษโอเคเรามาอยู่ในธงแล้วแต่เพื่อนเราไม่สะทกสะท้านเลยเพื่อนเราเป็นสายโล่ที่แข็งแกร่งมาก ทาฟากาโรโอเคไม่โดน skill นี้มันกะยากนิดหนึ่งเว้ย วืดอยู่ไหนกันเนี่ยอยู่ไหนกันเนี่ยลูกข่างมาแล้วจ้า ลูกข่างมาแล้วจ้า มาแล้วตาย ตายแน่ มันปล่อยทาชิกิไปแล้วรู้สึกว่าจะเป็นทาฟาก้ารอใช่ไหม ได้ มันน่าจะยึดทันนะครับเพราะมันเป็นสายวิ่งนะ โอเคปล่อยให้มันยึดไปก่อนหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนโอ้ลูจีเสือน่ากลัวเหลือเกินถีบโอ้ถีบถีบถีบไม่โดนเลยว่ะ skill ถีบแม่งโดนยากกว่าทุกคน หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน โอเคโอเคลูฟี่เอสต่อยไปหมัดเดียวร่วงเลยเดี๋ยวเราไปธงล่างก่อนโอ้โหนี่เราต้องวิ่งแบบขึ้น ลงล่างขึ้นบนลงล่างขึ้นบนอยู่แบบนี้โอเคตาย โอเคตายไป ขึ้นชนะอู้สี่หนึ่งเจ็ดเคสี่หนึ่งส่งหน้ายิ้มไปเลยสี่หนึ่ง โอ้ผมกดไลค์ให้เขาก่อนเขาเก่งมากคนนี้เขาเฝ้าธงได้โอ้โหโคตรโคตรเทพอ่ะ โอเคครับเราชนะไปสี่ต่อหนึ่งแต้มครับโอเคสามตาวันนี้เราไม่แพ้เลยนะ Mr.Two มิสเตอร์โอ้ยจะพูด Mister Three ถ้าพูดถึง Mister Three แล้วมันมีทฤษฎีหนึ่งเขาบอกว่าอาราบัตตาเซตใหม่จะมีแบบ Mister Three เข้านะแล้วก็มีเพลนะที่เป็นเอ่อ ผลเหยี่ยวจะเข้านะโอ้ตัวนั้นแหละเออ โอเคครับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ โคล่านะหามาจากไหน โคล่าเนี่ยก็คือเอ่อการที่เรามีตัวละครเวลร้อยแล้วเปิดได้ซ้ำอีกตัวหนึ่งก็คือเราจะได้โคล่านะครับผมแบบ เออยกตัวอย่าง Mister Two ไม่ได้แบบเรามีสเน็กแมนเนี่ยเรามีสเน็กแมนเวลร้อยเนี่ยเราเปิดได้สเน็กแมนซ้ำเนี่ยเราจะได้ห้าสิบโคล่าแต่ย้ำว่าเราต้องเปิดให้ได้เวลร้อยก่อน ย้ำว่าเราต้องมีเออสมมติว่าถ้าเกิดเรามีสเน็กแมนเวลร้อยใช่ไหมเราผมขอย้ำก่อนเราต้องมีสเน็กแมนเวลร้อยเราถึงจะเปิดได้ห้าสิบโคล่านะครับ ซึ่งตัวละตัวละครสี่ดาวขึ้นไปเนี่ยมันก็จะได้ถ้าเราเปิดซ้ำแบบเวลร้อยตัวละครสี่ดาวพวก แบบทาฟาก้ารอตัวเนี้ยถ้าผมเปิดได้ซ้ำเนี่ยผมจะได้ห้าสิบโคล่าแบบเนี้ยแบบพวกเนี้ยทุกตัวเลยที่เป็นเวลร้อยอ่ะเราจะได้ห้าสิบโคล่าเว้ย แล้วก็สองดาวสามดาวก็จะได้ tier หนึ่ง tier สองนะโอเคส่วนตัวโคล่าเปิดหาให้ตายก็ไม่ได้ครับผม ซึ่งตอนนี้ผมต้องการโคล่ามากๆเลยเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมรอ step ตู้ legend ตู้ใหม่ว่าจะเอา ผมต้องการเกลือนะถ้าเป็นตู้ legend ตู้ใหม่มาผมจะเอาเกลือเพื่อมาแลกเพื่อเพื่อได้โคล่ามาแลกนะถูกรางวัลด้วย ผมจะเอาเกลือครับถ้ามีตู้ใหม่เข้าผมจะเอาเกลือมาแลกตัวนี้ครับมาแลก Bon Clay นะ โอเค สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมไปก่อนครับลาไปก่อนสวัสดีครับ